คุณผู้ชมครับ JN.1 คุ้นชื่อกันไหมครับแต่หลังจากนี้อาจจะได้ยินชื่อบ่อยขึ้นนี่คือโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังพบการระบาดเพิ่มขึ้นในหลายประเทศครับบางประเทศนั้นเริ่มจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดแล้วส่วนในบ้านเราเองก็เจอผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่ายังคงต้องเฝ้าระวังโควิด-19 สายพันธุ์นี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ JN.1 เนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความกังวลนะครับว่าอาจจะกลายมาเป็นสายพันธุ์หลักในการระบาดหลังจากนี้แต่ถ้าไปดูเรื่องของอาการก็เหมือนกับโรคระบบทางเดินหายใจทั่วไปครับก็คือมีไข้แล้วก็มีอาการไอครับ นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าสถานการณ์สายพันธุ์โควิด -19 ในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วถ้าไปดูสายพันธุ์ลูกผสม XBB.1.16 เป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในบ้านเราครับจนกระทั่งมาถึงเดือนกันยายนปีที่แล้วก็มีแนวโน้มลดลงไปเจอสายพันธุ์ XBB.1.9.2 มาแทนที่ ล่าสุดผลการถอดรหัสพันธุกรรมเชื้อโควิด -19 ทางห้องปฏิบัติการช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วถึงวันที่ 15 มกราคมครับไปเจอผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ลูกผสม XBB.1.9.2 ลดลงแต่สัดส่วนของ JN.1 เพิ่มมากขึ้น สายพันธุ์ JN.1 เริ่มพบในบ้านเราตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วครับแล้วก็พบมากขึ้นในเดือนธันวาคมซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นสายพันธุ์ระบาดหลักแทน XBB.1.9.2 โดยปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ JN.1 ในไทย 40 คนครับมีอาการระบบทางเดินหายใจทั่วไปอย่างเช่นมีไข้มีไอมีเสมหะและยังไม่พบรายงานผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อสายพันธุ์นี้และยังไม่มีชนิดที่กลายพันธุ์2ตำแหน่ง ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเครือข่ายห้องปฏิบัติการตอนนี้มีการเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์โควิด -19 ต่อเนื่องมีการรวบรวมตัวอย่างจากผลการตรวจ ATK หรือว่า RT-PCR จากทั่วประเทศและเผยแพร่ผ่านฐานข้อมูล GSAID อย่างสม่ำเสมอครับ โดยการป้องกันตนเองตามมาตรฐานสาธารณสุขก็ยังคงใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ครับ แล้วก็อาการความรุนแรงมักจะขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันและสุขภาพโดยรวมของแต่ละบุคคลมากกว่าชนิดของสายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อนะครับดังนั้นคุณผู้ชมที่เดินทางไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆช่วงนี้และถ้าหากรู้ตัวว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะต้องกลับมาสวมหน้ากากอนามัยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ